คือมาสองนี้บ่
สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อตอนนี้ ก็ถึงหอโหวตแล้วจ้าบึงพลาญชัยเด้อจ้าเด้อจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า โอ้คนคือหลายแท้ หอโหวตเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องหอโหวตเด้อจ้าหอโหวตจ้า
ใส่นี่
หอโหวตบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
นี่บ่
จ้า
อันนี้มันคือจรวดนะบ่
โอ้ย ก็ยังว่าโหวตสิมาขึ้นจรวดเบิ่งนี่เบิ่งบึงพลาญชัยเป็นตาเล่นแฮงเป็นตานั่งเล่นนี่ลมเย็นแฮง ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ร้องเพลงแข่งกันเด้อจ้ะประกวดเสียงกันจ้ะตอนนี้ อันคนละค่ายจ้ะค่าย ร้องคนละเพลงร้องคนละค่ายจ้ะบัดนี้แม่หน่อยก็บ่รู้ว่าแม่หน่อยสิเฮ็ดหยังแม่หน่อยก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาบรรยายให้พี่น้องฟังจ้ะ ตอนนี้อยู่เทศบาลร้อยเอ็ดเด้อจ้า
กับการ
ปุ่มร้องเพลงหยังเนาะพี่ตุ้ม
ร้องไห้ไม่รู้
โอ้ย
มีแฟนเป็นของหมดรัก
จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเพิ่น
ก็เสีย
อ๋อก่อนได้หนามาซาเดี๋ยวรถกระบะ
ขอบคุณค่ะ
พู้นค่ะ อีอีกคืออีกค่ายหนึ่งจ้ะ อีกค่ายหนึ่งกำลังขึ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นักร้องคนละค่ายเด้อจ้ะอยู่ในรถตู้จ้ะ
การรายงานมาส่งมันค่ะเสียงเสียง
จ้าเอาเสียงแหบเสียงแห้งเด้อจ้าเด้อ ค่ะรายงานพอสมควรจ้ะเสียงแหบเสียงแห้งเบิดแล้วจ้ะ
แต่ขอให้ดังนานๆนะคะ
จ้า
เอาไปเบิ่ง
ปุ้ยโบสถ์ตัวนี้คือใหญ่แฮงแท้เอาไปตาไปเป่าแท้ นั่น กลางเมืองร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศแบบ สุดยอดแฮงจ้ะ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่าคนสิเมาบ่ เพลงนั้นแม่ถาฟังจนเมื่อย เราก็สิกินได้ลงแยกมองแยกเมาก็สิเมากับอ้าย
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดร้อยเอ็ด เอ้าเราคือบ่มาตรงเส้นนั้นเลยเราสิขี่อ้อมมาเฮ็ดหยัง เฮ้ย
มันเรียนเขาวงเวียนดีบางนึงมันก็เลยออก
แม่นว่าตำเป็นตึกว่า
ที่จริงมันต้องออกขางวงเวียน
นี่แหมเรามาเส้นนี้แล้วก็แล้วตั่ว
หนาบ้านเนี่ย
นั่น
มันคาวงเวียนบอกหัน
ไว้ว่ามันตำเป็นตึก เพราะว่า
ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านจะไปหาบักโดเด้อจ้ะน้องอุ๋งอิ๋งสิไป ร้องเพลงกับบักโดจ้ะ
แค่ขอ ก่อนน้องสิ
ฮัลโหลป้าวัน
สาว
อ๋อ
ก่อนเฮา
ฮอดร้อยเอ็ดจ้า
จักหน่อยต้องเลิก สิฮ้องภาษา
บ่
ถ้า
บ่ฮอดง่าย
และน้องสิกัน ใจลามาลง
อืม ทั้งวันร้องเพลงให้เลาฟังแหน่เป็นหยัง อั่น โอ๊ย ตอนนี้นักร้องอยู่ในรถตู้นี่ก็หลายค่ายแรง จักสิไปค่ายใดก็ยังว่า
แม่ติ๋มก็อยู่ค่าย
จ้า
ค่าย
หลายค่ายแรง
ว่า
นักร้องคนละค่ายก็ยังว่า จักสิฟังค่ายใด
กับลา
ค่ายหนึ่งกับค่ายซุปเปอร์รอดค่ายหนึ่งกับค่ายซุปเปอร์ค่า
แม่น
ใจ ยกเลิ
แม่น
กทิมสาอย่าโทรหาไม่ว่า ดับไฟหักเขาให้มอง ใจ
อันทุกใจ
เป็นยอด
เพลงดอกอ้อชื่อเพลงหยัง
ไป อะไรนะแม่
เพลงอันเราก็สิกินน้อยลงนี่โอ้อันดูจิลาวันน่ะชื่อเพลงหยัง
อาจารย์บ่แก่เลยคือว่าคือว่าให้
อัน
อืม
อาจารย์แก่ลงโฆษณา
อืม
โอ้บาค่ะ
เอาแล้วผ้าในเกียร์บอก
เรียนค่ะบ่ปิดฤดูกาลก็สอบหนักๆกัน
พร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้
เออเอออาถ่ายคลิปอยู่เด้อถ่ายคลิปอยู่เพราะว่า
เราก็
โอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น แค่นี้ล่ะต้มไก่ไว้ท่าแหน่เด้อ แซ่บแซ่บ
ผลงานเพลงซาซาซึ้งๆก้อนกันละกันค่ะ
เพลงไหนนะจ๊ะ
ตัวให้คิดฮอดค่ะ ฝากตอนพ่อพี่น้องชาวอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดกันละกันค่ะ
โอ้โหนี่ อะไรมากมากนี่เพลงแกมาก่อน
ฝากถึงผู้ที่ถือตัวตลอดกาลกันละกันค่ะ
อืม แม่นอยู่ร้อยเอ็ดจ้ะ
อายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงจัง
อ่ะว่าไปว่าไป
โอ้
สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า
เตรียมเสียงนะจ้า
ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา
เดี๋ยวกรรมการหักคะแนน
ให้ภาพมันบรรยายเลยจ้ะ
ซึ่งเมื่อเจอหน้า
อั่น แล้วก็ฟัง อั่น
หลับตาก็เมื่อ
นักร้องค่ายใดบุนี่จ้ะอยู่ข้างหลังนี่จ้ะ
ลืมกัน
จ้า
ก่อนเศษความหวานค่า
อีพูดต้องไปลองใช้คาราโอเกะเหรอได
ความจำ
ทุกวันนี้เราสิลากตู่ออกมา
หล่อใจถลำลงตามคำมัน เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน
ฮักกัน
ตัวไปวันวัน
ตัวไปวันวัน
ฮักมันบ่มี
อ่าคนละคีย์เร็วแบบ
แม่นบ่
พร้อมกันค่ะ เจ็บย้อนรอน้องต้อง
เจ็บญ้อนรอน้องต้องทำใจ
ทำ
โอ้ย
ไม่น้ำตาซึม โฆษณาเขา
โอ้เสียง
บอกเลย
แต่
สิลืม
พอใกล้สิลืม
ไอ้กับหวนมา
อายกับหวน
ต่อ
มาจอบ
เที่ยวมาเว
เที่ยวมาเว้า
แต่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 
คือโหดโห
แต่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 
จักหน่อยก็ลอย ลาไกล
ชาดาดาชาดาเร
แบบนี้ละดอกคน บ่จริงจัง
ชาดาชาดาเร
ชอบวาดความหวังแล้วบางมา
เอ้เย่เย่
นี่แบบ
ไอ้จบน้องเจ็บ
แต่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 
ถ้าบ่จริงใจ
แต่แต่
ตัวให้คือทอดเห็นอย่าง
แต่แต่แบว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 
โอ้ยดีกับพี่พี่น้อง
ช่วงนี้เป็นผลงานเพลงซานะคะ
จ้า
พ่อให้อาจารย์นักดนตรีเศร้าให้ก่อนกันละกันค่ะ
จ้า
มีเหตุผลมีเหตุผล
อ่าเอาเพลงต่อไปจ้า
ก่อนสิฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายก่อนจ้า
จ้า
พร้อมกันค่ะ เจ็บ
น้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึม
โอ้ยมือน้ำหนักบอกเอ๊ะ
พอใกล้สิลืมอายก็หวนมาต่อ
มาพี่แล้วจึงจะได้
มาว่า คือหอด ตัวให้ต่อ จักหน่อย
กะลอยอีลาไกล
แบบนี้น้อง
คนบ่จริงจัง
โอ้ยน่ะ
ชอบวาดความหวังแล้วบาง
เป็นติ่งซอย
ไอ้จนน้องเจ็บพอ ได้
ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คิดฮอดเฮ็ดหยัง แช่แล้วแช่แล้วแต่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 
บ่หักอีหลีก็อย่ามาตัวติล่ะ
จ้า เอามาก่อนได้หน้ามาช้าได้ใจเนี่ยจ้า
โอ้ยมากบักคักเพลง
อยากฟังจ้า
มาก่อนได้ล่า มาช้าได้ใจ
จ้า มาก่อนได้นะ
ลองแล้วมันจบเพลงไหมแม่
สานต่อกันละกันค่ะ
ค่ะเออบ่แม่นจินตหราเด้จ้าต้องเป็นสิริพรจ้ะเสียงเว้าใหม่ดู
นี่ตะเหลือบนี่
ต้องเป็น
ต่อกันละกันค่ะ
เอ้าต้องแหบด้วยจ้ะแหบจ้ะแหบ
มาก่อนได้นะมาช้าได้ใจค่ะ
จ้า ฟังเด้อจ้าเชิญเชิญรับชมรับฟังได้ละจ้า
เอาลองก็ได้
เอ้า
อันนี้คือดนตรีอยู่
กำลังหานักดนตรีอยู่
อ่ะเดี๋ยวสิเป็นดนตรีให้ ขอบคุณค่ะพะนะ
ว่าก็แค่ นอกนั้น
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บ่แน่ใจและบอกกล้า
มันก็ได้ของบ้าน
ไปเก็บเห็ดเลย แม่จอยไม่หน่อยเก็บเห็ดเนี่ย
อันนี้เขาเงินมาตายเสียง
สิบแล้วสิบแล้ว
บอกว่าให้